กราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้านเจเจริญยนต์นะครับ มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอขายนะครับผมนะครับ รถในนี้นะครับว่างทุกคันเลยนะครับ สามารถมาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ ร้าน JS เจริญยนต์นะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับตำบลระแหงนะครับผมหรือมาไม่ถูกนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0614917928 นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับ ยินดีรับซื้อขายนะครับแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ทุกรุ่นเลยนะครับ มีทะเบียนไม่มีทะเบียนนะครับ จะตีเทิร์น จะแลกกันนะครับ หรือจะ ซื้อขายกันนะครับ ก็ยินดีรับ ทุกเคสเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมมารีวิวรถในร้านให้ชมนะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ นะครับรถว่างทุกคันเลยนะครับ ทะเบียนโอนแท้ทุกคันนะครับผม นี่นะครับ เพิ่งจะมาใหม่ก็มี Honda JX 110 นะครับ แล้วก็ Starion นะครับเซ็นเทอร์สยามนะครับ อันนี้เป็นรถไทยนะครับผมเนี่ย ทรงสวยคลาสสิกมากนะครับ สวยๆเลย นะครับ นี่นะฮะ ก็มี DT 200 คันหนึ่งนะครับ มีเล่มมีอินวอยให้นะครับ ถูกๆนะครับ ไม่แพงนะครับผม นี่แล้วก็คนรักรถสายแม่บ้านนี่คันนี้เลยนะครับ Suzuki Sprinter นะครับ แล้วก็ Yamaha Mate สตาร์ทมือนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะ คันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ Kawasaki GTO M6 นะครับ คันนี้ทะเบียนโอนภาษีขาดเกินเหมือนกันนะครับ ถูกๆ10,000กว่าบาทนะครับ แล้วก็ DT 125 โมโนนะครับ เฟรมเหลี่ยมนะครับ คันนี้วางเครื่อง Starion 150 สตาร์ท2ระบบนะครับ สตาร์ทมือได้นะแบตเตอรี่อ่อนนะครับ ช่วงนี้ก็สตาร์ทเท้าไปก่อนนะครับ ก็เป็นยาง Enduro สวยๆเลย แล้วก็มีATV Eaton นะครับ DXL 90cc นะครับ คันนี้ลูกค้ามัดจำไว้แล้วนะครับ รอจัดส่งสุราษฎร์ธานีนะครับกราบขอบพระคุณพี่ชายด้วยนะครับผม นี่นะครับรถของอเมริกานะครับผมนะครับ มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้แต่ละคันนะครับ ไม่รอช้านะครับ คันที่1นะครับ คันนี้เป็น DT 125 Mono เฟรมเหลี่ยมนะครับ เอกสารเป็นใบซื้อขายจากทางร้านเท่านั้นนะครับ เครื่องไรฟาน 150cc นะครับ สตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้าได้นะครับ แต่สตาร์ทมือต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เอานะครับ รถก็เครื่องขับใช้งานได้ปกติเครื่องดีด้วยนะครับคันนี้นะครับ 150 cc นะครับ แล้วก็ล้อหน้าหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับ ยาง IRC กึ่งวิบาก เอามาลองฟังเสียงกัน นะครับ สวิตช์กุญแจเปิดปกตินะครับ นี่ไฟหน้าติดเลยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นปุ่มดับ off run ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันก่อน ฟังเสียงก่อนนะครับ ผมถือโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ สตาร์ทไปด้วยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะลองจะสตาร์ทให้พี่ๆฟังเสียงกันนะครับผม นี่นะ เครื่องดีนะ อันนี้ นะครับ นิดนึงนะมันจะอ่านลำบากนิดนึงนะครับปกติมันต้องคล่อมนะครับผม นี่มาแล้วนะครับ นี่ ถือโทรศัพท์ไปด้วยนะครับแล้วก็สตาร์ทไปด้วยก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมเนี่ยเครื่องดีเลย เนี่ยโหดๆเลย นะก็ประมาณนี้ปุ่มดับก็อยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้แล้วก็ปิดสวิตช์กุญแจ นะครับประมาณนี้เลยสำหรับราคาคันนี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 10,000 นะครับ 6,500 บาทนะครับ 16,500 บาทนะครับเหมาะสำหรับเข้าไร่เข้าสวนขับขี่เล่นแถวบ้านนะครับผม นะครับคันนี้นะครับ 16,500 บาทนะครับทางร้านนะครับมีบริการจัดส่งได้ถึงบ้านเลยนะครับมีเก็บค่าส่งต่างหากนะครับค่าตัวรถเนี่ยสามารถเก็บปลายทางได้ทุกคันเลยนะครับผม นะครับเก็บปลายทางหน้างานได้ทุกคันนะครับสำหรับค่าตัวรถนะครับค่าขนส่งทางร้านเก็บก่อนนะครับผมค่าขนส่งเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่แต่ละจังหวัดนะครับไกลจากปทุมมากน้อยเพียงใดนะครับ จบนะครับคันที่1โมโนนะครับคันที่2นะครับคันนี้เป็น Kawasaki GTO M6 นะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีคาดเกินนะรถก็สีเดิมๆแห้งๆเลยเครื่องดีมากคันนี้เครื่องดีมากนะครับระบบไฟก็ติดครบนะครับก็จะมีบางหลอดไฟเลี้ยวที่มันไม่ติดหลอดมันขาดนะครับผม นะครับแต่ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวอะไรติดปกติหมดเลยนะครับอุตลูปก็ทำงานถังแยกนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 14,500 บาทนะครับสำหรับ Kawasaki GTO ครับ 14,500 บาทนะครับนี่กระจกแท้เลยสวยๆเลยไหม แจ่มมากนะครับ สวยๆเลยนะครับเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะครับสีก็จะมีเสื่อมตามสภาพนะครับผม เปิดก๊อกก่อน นี่เอามาลองสตาร์ทฟังเสียงกัน นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคอมถ่ายไปด้วยสตาร์ทด้วยก็จะลำบากนิดนึงนี่ของเดิมยังอยู่เลย นะครับ เครื่องดีมากนะคันนี้ แรงเลยนะครับสำหรับ GTO ก็จะมีไฟเลี้ยวด้านหลังนะไฟเลี้ยวซ้ายด้านหลังไม่ติดหนึ่งดวง นะครับ แต่เตอแล้วก็ดังปกตินะครับผม เนี่ยนิ่งๆเนียนๆเลย 14,500 บาทนะครับสำหรับ Kawasaki GTO M6 นะครับ 14,500 บาทนะครับคันต่อมานะครับคันนี้เป็น Yamaha Mate 100นะครับเมดนางพญานะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีขาดเกินเหมือนเดิมนะครับคันนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือด้วยนะครับแต่ก็ต้องไปไล่เก็บงานเอาเองนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับ 6,900 บาทนะครับผม รถขับขี่ได้ปกติยางหน้าหลังไม่ใหม่เลยนะครับพวกระบบสตาร์ทมือก็ต้องไปไล่เก็บเอาเองนะครับผม เครื่องดีมากอะคันนี้ นิ่งๆเลยนะครับ สีเดิมโรงงานนะคันนี้ ก็ประมาณนี้ นะครับไฟเลี้ยวก็จะติดเฉพาะด้านหลังนะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ 6,900 บาทนะครับ สำหรับเมด นางพญาสตาร์ทมือคันนี้นะครับสตาร์ทมือก็ไปเก็บงานเอาเองนะครับ ทะเบียนครบพร้อมโอนเหมือนเดิมนะครับภาษีขาดเกินนะครับ 6,900 บาทนะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็นสปรินเตอร์นะครับ110 SR นะครับคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานเลยเครื่องดีมากๆนะคันนี้นะครับ ระบบไฟอะไรติดครบหมดทุกจุดเลยนะครับ นี่นะครับผมซื้อโดยตรงเจ้าของนะครับคันนี้ก็ทะเบียนครบโอนนะภาษีขาดไม่กี่วันนี้เองนะครับเพิ่งจะขาดเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะคันนี้ สวยๆเลยนะครับนี่ภาษีเพิ่งขาดนี่29นี่สีเดิมโรงงาน นะแจ่มๆมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ปึ๊บนี่แบตเตอรี่มีอ่อนๆนะครับผม นะครับแท้ทุกระบบ นี่ ไฟอะไรติดครบหมดนะครับผม นี่นะไฟเลี้ยวติดนะครับผม นี่นะครับไฟติดครบหมดนะครับ คันนี้นะครับขอเปิดราคาที่ 15,000 บาทนะครับผม 15,000 บาทนะครับ โอตลูปก็ทำงานถังแยกได้ปกตินะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ Sprinter ประมาณนี้เลย 15,000 บาททะเบียนครบพร้อมโอนนะครับภาษีขาดไม่กี่วัน แล้วก็ส่วนคันนี้นะครับ Suzuki TRS นะครับ118 cc คันนี้มีแต่เล่มอย่างเดียวนะคันนี้ขายตามสภาพนะครับ 4,000 บาทนะครับ รถติดขับได้นะก็เอาไป maintenance ทุกสภาพภายนอกเอาแต่เครื่องปกติเลยนะครับ เดี๋ยวล้างคาบูทำให้ติดขับขี่ได้ปกติเลยนะครับสภาพภายนอกก็ตามนี้เลยราคาก็ 4,000 บาทนะครับผมแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Enduro นะครับฉายาเขาก็คือ อะไรนะ คันนี้ก็จะเรียก เป็น Enduro นี่แหละเนี่ยครับเนี่ยวางเครื่อง Lifan 200 cc นะครับคันนี้มีเอกสารก็มีเล่มโครงนะครับแล้วก็มีสำเนาบัตรเจ้าของให้นะครับแล้วก็ มีอินวอยเครื่องนะครับภาษีขาดเกินนะคันนี้เครื่องดีปกติเลยนะครับเนี่ยแจมแจมนะครับล้อหน้าหลังอลูมิเนียมนะครับท่อเดินใหม่คาบูเอ็นโปอาร์มหลัง DT 200โช้คหลังญี่ปุ่นโช้คหน้า DT 125 โมโนนะแล้วก็มีตะแกรงสแตนเลสหน้าหลังแฮนด์เลนทอนแท้นะครับผม ระบบไฟก็ติดครบหมดทุกจุดนะครับคันนี้ก็สตาร์ท2ระบบด้วยนะครับผม นี่นะ สวยๆนะครับ สภาพก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม มาดูกันนะครับ นี่แต่ นี่ไฟเลี้ยวมีเห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับไฟสถานะขึ้นหมดเลยนะครับเกียร์ว่าง เกียร์ว่างไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับผมนี่ไฟหน้า เอามาลองสตาร์ทมือกันนะครับ นี่ กดทีเดียวติดนะครับผม เครื่องไม่ดังไม่ควันเลยนะครับ นี่สภาพก็ยังไม่ได้ล้างนะครับผม นี่นะครับ นิ่งๆนิ่งๆนะครับ สำหรับ DT 100 คันนี้นะครับวางเครื่อง 200 cc สตาร์ทมือ 4 จังหวะนะครับผมขอเปิดราคาที่ 27,000 บาท นะครับ 27,000 บาทนะครับ ก็ได้สภาพนี้เลยคุ้มมากนะเอาไปขับเข้าไร่เข้าสวนเข้านานะครับลงป่าลงห้วยได้สบายเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยดันยาวๆนะเครื่อง 200 cc กำลังเหลือๆนะครับผมแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็นสตาเรียนนะครับรถคนไทยนะครับเป็น รุ่นสยามเซ็นเตอร์สยามนะครับ150 cc นะครับสตาร์ท2ระบบนะครับทะเบียนก็เพิ่งจะขาดไปเมื่อประมาณ เมษาที่ผ่านมา68นะครับรถเครื่องกิ๊บๆเลยนะครับไม่หมื่นควาโลเองนะครับแจมๆนะครับระบบไฟติดครบหมดล้ออลูมิเนียมนะได้ยางหน้าเบอร์400ใหญ่ๆเลยข้างหลัง450ขับเท่ๆเลยอ่ะนะครับ เก่าๆเลยนะฮะ มาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ นะครับไมล์ 10,500 กว่ากิโลเองนะมาลองฟังเสียงเครื่องกันสตาร์ทมือนะครับ นี่เห็นไหม นิ่งๆเลยนะครับ เครื่องดีมากนะไม่ดังไม่ควันเลย เนี่ย ก็ประมาณนี้ นะครับสตาร์ทง่าย เนี่ย เบรกหน้าเบรกหลังปกติเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ผมเอ่ยราคาไปพี่ๆตกใจแน่นอนนะครับสภาพนี้ราคานี้นะครับใครหาอยู่ให้ไวเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาที่นะครับ 17,900 บาท นะครับโอ้โหได้สตาเรียนรถคนไทยนะครับรุ่นเซ็นทรัลสยามนะครับ150 cc ไปขับใช้งานได้เลยนะ เนี่ยแจ่มๆเลยนะครับล้อหน้าหลังอลูมิเนียมใหญ่ๆเลยยางแน่นๆ นะครับขับเท่ๆนะครับ 17,900 บาทนะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น ในตำนานนะครับเป็น Honda JX 110 cc นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาด2ปีนะคันนี้ นะครับเครื่องเดิมโรงงานนะครับระบบไฟแปลง CDI แล้วนะครับไฟส่องสว่างติดครบหมดทุกจุดนะครับได้ล้อหน้าหลังปีเนียมแน่นๆนะครับยางแน่นๆนะครับ อะไหล่เดิมเพียบนะครับผม นี่ คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมมานะครับ แจ่มๆเลยนะครับ เอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับผมซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับผม นี่นะครับ เครื่องดีนะครับไม่ดังไม่ควัน นะครับผม นี่สวยๆนะครับอ่ะมาลองฟังเสียงเครื่องกันไม่รอช้านะครับเข็มไมล์ขึ้นหมดเลยนะครับความเร็วรอบเครื่องขึ้นหมดอ่ะมาลองฟังกันนะครับ นี่ เห็นไหม เครื่องดีเลยคันนี้นะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวติดปกติ นี่ ต้องเบิ้ลๆนิดนึงนะ นี่ นี่ ประมาณนี้นะเครื่องโอเคพร้อมขับใช้งานได้เลยนะครับไม่ดังไม่ควันนะครับ ทะเบียนแท้โอนขนส่งได้เลยรับประกันการโอนให้นะครับผม เนี่ย นิ่งๆเลย ฟังเสียงเครื่อง นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda JX นะครับผมเปิดราคาที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะครับถูกๆมาจัดไปได้เลยนะครับบริการเก็บปลายทางมีนะครับค่าขนส่งมีส่งถึงหน้าบ้านมีนะครับจัดได้เลย นะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็นรถแม่บ้าน เครื่องดีมากนะครับเสื้อฝาไม่เคยแกะ นะครับยางหน้าหลังดอกแน่นๆทะเบียนครบโอน ภาษีคาดเกินนะคันนี้ รถสภาพดีมากคันนี้ แจ่มๆเลย นะครับ ใครหาใช้งานอยู่ราคาโคตรถูกเลยคันนี้ นะครับ สวยๆแจ่มๆเลยมาลองฟังเสียงเครื่องก่อนเดี๋ยวผมแจ้งราคานะคันนี้ ปึ๊บ แบตเตอรี่ใหม่หัวเทียนใหม่น้ำมันเครื่องใหม่อะ ดูดิ เครื่องโคตรเงียบ นะครับ ระบบไฟอะไรติดครบหมดนะครับผม เห็นไหม ทะเบียนครบโอนนะคันนี้ภาษีคาดเกิน แจ่มๆเลยรถมือเดียวเลยคันนี้ นะครับฟีโน่นะครับ เบรกหน้าเบรกหลังปกตินะครับผมแจ่มๆคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคานะครับ Yamaha Fino 115 cc นะครับขอเปิดราคาที่ 7,900 บาทนะใครลูกค้าหารถไปใช้งานในคันนี้เลยนะครับผมมีบริการรับจดทะเบียน โอนย้ายต่อภาษีได้นะครับพี่ๆท่านใดซื้อรถกับผมเนี่ยอยากจะโอนเปลี่ยนชื่อเนี่ยได้เลยนะครับโอนได้เลยนะครับต่อภาษีได้เลยนะครับผม มีบริการรับจดทะเบียนด้วยนะครับโอนเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมต่อภาษีพรบให้ด้วยก็มีนะครับ โดยตรงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่ราคาให้อีกทีนึงนะครับผม นะครับสำหรับ DT 125 Mono คันนี้เครื่องไรฟ้า150เอกสารใบซื้อขายนะครับ 16,500 บาทนะครับแล้วก็ Kawasaki GTO M6 ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกิน 14,500 บาทนะครับแล้วก็เมดนางพญานะครับคันนี้รุ่นสตาร์ทมือนะครับทะเบียนครบโอนภาษีขาดเกินก็ 6,900 บาทนะครับแล้วก็ Suzuki Kistan 110 RS นะครับทะเบียนครบโอนภาษีขาดไม่กี่วันนะครับก็ 15,000 บาท นะครับแล้วก็ Suzuki TRS 118 cc คันนี้มีแต่เล่มอย่างเดียวนะครับภาษีขาดเกินก็ 4,000 บาทนะครับแล้วก็Yamaha Enduro 200 cc นะครับเครื่องไรฟานคันนี้ก็ 27,000 บาทนะครับมีเล่มมีสำเนาบัตรมีอินวอยเครื่องนะครับทะเบียนขาดเกินนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสตาเรียนนะครับเซ็นทรัลสยามนะครับ154สตาร์ทสองระบบทะเบียนครบโอนภาษีขาดประมาณ7เดือน นะครับก็ 17,900 บาทนะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับ คันนี้ก็จะเป็น Honda JX นะครับ 110 cc นะครับ จะเป็นครบพร้อมโอนภาษีค่า 2 ปีนะครับ ก็ 19,500 บาทนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ เป็นรถแม่บ้านนะครับ คันนี้ก็เป็นฟีโน่ครับ Yamaha Fino 115 cc ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะครับ ก็ 7,900 บาทนะครับผม เบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ 0614917928 นะครับ 0614917928 นะครับ หรือพี่ๆ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ ส่งรูปรถมาตีราคาได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อขายรถแลกเปลี่ยนทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าพี่จะอยู่เหนือใต้อีสานนะครับ อยู่ในประเทศไทยจุดไหนก็ได้นะครับ ผมรับซื้อแล้วก็สามารถส่งให้พี่ได้ถึงที่เลยนะครับผมยกเว้นพี่ที่อยู่ตามเกาะนะครับ พี่จะต้องข้ามมาเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ร้าน JS เจริญยนต์นะครับ ยินดีรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ทุกรุ่นเลยนะครับ ผมตีเทิร์นได้แลกได้สลับได้นะครับ ซื้อขายกันได้นะครับ ผมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ